สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Mantanakorn PRAITUEN ปฏิบัติงานสหกิจศึกษาที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หน่วยสำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร ได้รับมอบหมายให้ไปอยู่ที่ส่วนวิจัยเศรษฐกิจทรัพยากรการเกษตร หรือเรียกสั้นๆว่า สวท ค่ะ โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดำเนินงานโครงการงานวิจัยร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศได้แก่ เอฟ เอ โอ ยู เอ็น ดี พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ จี ไอ แซด สอง จัดทำและติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการปรับตัวและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สาม ศึกษาวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภาคการเกษตร สี่ เผยแพร่องค์ความรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภาคเกษตรให้ให้แก่เกษตรกร โดยหัวข้องานวิจัยที่อ้างอิงมาจากงานวิจัยของสสกนะคะ คือการวิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่มและการประเมินโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการทำนาปรังแบบเปียกสลับแห้งที่ปรับระดับพื้นที่ด้วยการใช้เลเซอร์ค่ะ ความสำคัญของปัญหานะคะ ในประเทศไทยภาคเกษตรกรรมได้ถูกจัดอยู่ในอันดับสองที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากรองมาจากภาคพลังงานและภาคขนส่ง และแหล่งปล่อยก๊าซที่สำคัญของภาคเกษตรคือนาข้าวค่ะ ซึ่งสูงถึงร้อยละหกสิบ ในกิจกรรมภาคเกษตรนะคะ จากข้อมูลของกรมการข้าวพบว่าการปลูกข้าวหนึ่งไร่ใช้น้ำมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร หรือเทียบเท่าน้ำในสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานสองสระ จึงทำให้กรมการข้าวหาแนวทางการผลิตข้าวที่ใช้น้ำน้อยและมีประสิทธิภาพการผลิตในภาวะที่มีน้ำจำกัด โดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง หรือ AWD เข้ามาเป็นหนึ่งวิธีที่ช่วยการลดก๊าซเรือนกระจก และจากการวิจัยนะคะ พบว่าการทำนาแบบ AWD สามารถลดการปล่อยก๊าซมีเทนได้ร้อยละ แปดสิบถึงแปดสิบสอง อีกทั้งข้อมูลจากกรมชลประทานนะคะ พบว่าการทำนาแบบ AWD ช่วยประหยัดน้ำในการทำนาได้ร้อยละ ยี่สิบแปด ซึ่งช่วยแก้ปัญหาเมื่อเกิดภาวะแล้งได้ค่ะ การทำนาแบบ AWD นะคะ หากต้องการให้ได้ผลดีจะต้องรักษาระดับน้ำให้มีความเสมอกันทั้งกระทงนา ดังนั้นระดับพื้นที่ในกระทงนาจึงมีความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์เข้ามาช่วยค่ะ โดยการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์นะคะ คือการจัดการผิวหน้าของดินที่มีความไม่เท่ากันให้มีความเรียบเสมอกันมากขึ้น โดยใช้อุปกรณ์สำรวจระดับพื้นที่ และทำการย้ายหน้าดินจากจุดที่มีระดับสูงไปถมในบริเวณที่มีระดับต่ำกว่า ซึ่งก่อนปรับระดับด้วยเลเซอร์นะคะ ต้องมีการปรับพื้นที่ให้หยาบก่อนและตักดินให้แห้ง โดยมีค่าใช้จ่ายในส่วนปรับหยาบประมาณไร่ละ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท และค่าใช้จ่ายปรับด้วยเลเซอร์ประมาณไร่ละ สี่พัน บาท แม้ว่าเป็นการเพิ่มภาระด้านต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกร แต่เมื่อพิจารณาถึงประโยชน์ของการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ก็มีมากค่ะ ได้แก่เพิ่มผลผลิตและคุณภาพสม่ำเสมอทั่วทั้งแปลง ลดการพังทลายของหน้าดิน ลดต้นทุนค่าปุ๋ยเคมี ค่ายาปราบศัตรูพืช ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ ลดปริมาณการใช้น้ำตลอดฤดูกาลเพาะปลูก ช่วยประหยัดแหล่งน้ำชลประทาน ปัญหาวัชพืชน้อยลง และปัจจัยที่เกษตรกรยอมรับการปรับพื้นที่ด้วยวิธีเลเซอร์นะคะ หนึ่ง กรรมสิทธิ์ในการถือครองที่ดินทำให้เกิดความมั่นใจในการลงทุนเพิ่มขึ้น สอง ความมั่นใจในผลสัมฤทธิ์เมื่อปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ สาม ราคารับซื้อผลผลิตที่สูงกว่าตลาด จากการเปลี่ยนรูปแบบการทำนา เป็นการทำนาแบบ AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์นะคะ จะทำให้ต้นทุนรวมนี่สูงกว่าการทำนาแบบทั่วไปค่ะ โดยการใช้เลเซอร์นะคะ จะมีต้นทุนเฉลี่ยประมาณ สี่พันยี่สิบเอ็ด บาท ถ้านาปังแบบทั่วไปก็จะ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทค่ะ อีกทั้งนะคะยังการเปลี่ยนรูปแบบการทำนาแบบ AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ทำให้ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยการทำนาแบบเลเซอร์นะคะ เอ่อ ก๊าซเรือนกระจกจะ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเจ็ด กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ส่วนการทำนาปังแบบทั่วไปก็จะ สองร้อยแปดจุดสี่เจ็ด ซึ่งสูงกว่าการทำนาแบบเลเซอร์มากเลยค่ะ วัตถุประสงค์ของของการวิจัยนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อวิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่ม สอง เพื่อประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ สาม เพื่อศึกษาหาแนวทางชดเชยที่เพิ่มขึ้นจากการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ค่ะ ขอบเขตการศึกษา ทำการศึกษาในพื้นที่ทำนาหว่านน้ำตมด้วยวิธีเปียกสลับแห้ง ในพื้นที่ หก จังหวัดภาคกลาง ได้แก่ ชัยนาท สุพรรณ อ่างทอง สิงห์บุรี อยุธยา ปทุมธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในโครงการไทยไร้นามา ซึ่งเป็นโครงการที่ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและลดภาวะโลกร้อนจากการทำนาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเก็บข้อมูลจากเกษตรกรในฤดูทำนาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งร้อยหก ตัวอย่าง ที่มีการทำนาแบบเปียกสลับแห้งค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ทำให้ทราบถึงต้นทุนส่วนเพิ่มและความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์จากการลงทุนทำนาปังแบบเปียกสลับแห้ง ด้วยการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนและให้ข้อเสนอแนะนโยบายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศค่ะ อีกทั้งยังหาแนวทางชดเชยต้นทุนที่เพิ่มขึ้น เพื่อส่งเสริมรายได้ของเกษตรกร และนำไปสู่การทำนาแบบยั่งยืนที่ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยค่ะ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ แนวคิดต้นทุนส่วนเพิ่มในการลดก๊าซเรือนกระจก เป็นการประเมินต้นทุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในรูปต้นทุนสุทธิ โดยส่วนต่างดังกล่าวเรียกว่าต้นทุนส่วนเพิ่ม ในการศึกษานี้ การทำนาแบบทั่วไปเทียบกับการทำนา AWD ที่ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ กรณีผลลัพธ์เป็นลบ แสดงว่าโครงการนั้นสามารถทำให้เกิดผลประโยชน์ จากการดำเนินโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีสูตรคำนวณดังนี้ค่ะ แล้วก็การประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นะคะ จะใช้ เอ็น พี วี ค่ะ เพื่อประเมินว่าโครงการนั้นให้ผลประโยชน์คุ้มค่าหรือไม่ แล้วก็มีการวิเคราะห์ความอ่อนไหวของโครงการค่ะ เพื่อศึกษาการดำเนินโครงการที่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ มีปัจจัยต่างๆที่เปลี่ยนไป ซึ่งมีผลกระทบต่อต้นทุนและผลประโยชน์ของโครงการ และโครงการนี้จะยังมีความคุ้มค่าในการลงทุนหรือไม่ ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิเคราะห์ความอ่อนไหวของโครงการนะคะ คือทำให้ทราบถึงปัจจัยที่อาจจะก่อให้เกิดความไม่แน่นอนของโครงการ ทำให้ทราบว่าโครงการนั้นมีความคล่องตัวและทนต่อความเสี่ยงได้มากน้อยเพียงใด ทั้งนี้เพื่อที่จะได้หาแนวทางการควบคุมป้องกันปัจจัยต่างๆเหล่านั้น เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วิธีการศึกษานะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลก็จะใช้ข้อมูลทุติยภูมิดังต่อไปนี้ค่ะ ก็ก็จะใช้ข้อมูลต้นทุนและผลตอบแทนของการทำนาแบบต่างๆนะคะ จากสวทค่ะ แล้วก็ใช้ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของการทำนาแบบต่างๆนะคะ จากสวทเช่นกันค่ะ แล้วก็มีเรื่องของหลักการของโครงการทีเวอร์จากข้อมูลจากอบกค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณก็จะทำการวิเคราะห์ สาม ส่วนค่ะ ตามวัตถุประสงค์ ก็ หนึ่ง วิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่ม โดยใช้สูตร เอ็ม เอ ซี สอง ประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ โดยเลือกศึกษาแค่ เอ็น พี วี เท่านั้น สาม วิเคราะห์ความอ่อนไหวของโครงการก็จะแบ่งเป็น สี่ กรณีดังนี้ค่ะ สี่ การ การวิเคราะห์เชิงพรรณนานะคะ เป็นการอธิบายข้อมูลทั่วไปของแนวทางชดเชยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการปรับพื้นที่ด้วยการใช้เลเซอร์ค่ะ วิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่มจากการทำนาปรังแบบเปียกสลับแห้งที่ปรับระดับพื้นที่ด้วยการใช้เลเซอร์ จากข้อมูลของตารางที่หนึ่งนะคะ นำข้อมูลมาคำนวณในสูตร เอ็ม เอ ซี จะได้ลบ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าแปด แสดงให้เห็นว่าเมื่อทำนาแบบเมื่อเปลี่ยนรูปแบบการทำนาเป็น AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ นอกจากจะช่วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้แล้ว ยังสามารถลดต้นทุนสุทธิจากการทำนาได้ด้วย ดังนั้นค่า เอ็ม เอ ซี ลบ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าแปด หมายถึงการลดก๊าซเรือนกระจก หนึ่ง กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สามารถลดต้นทุนสุทธิได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าแปด บาทค่ะ และได้ลองหารายได้จากการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะ โดยนำผลต่างของปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระหว่างสองการทำนานี้ ก็มาหารายได้ค่ะ ก็จะได้ แปดสิบห้าจุดห้าแปด บาทต่อไร่ แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนรูปแบบเป็นการทำนา AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ หนึ่ง ไร่ สามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น แปดสิบหก บาทค่ะ วัตถุประสงค์สองนะคะ ประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ โดยให้ข้อสมมติฐานในการประเมินดังนี้ค่ะ อายุโครงการนะคะ ให้เท่ากับ ห้า ปี เนื่องจากการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ หนึ่ง ครั้ง สามารถอยู่ได้ ห้าถึงหก ปีค่ะ อัตราคิดลดนะคะ พิจารณาจากธนาคารธกสค่ะ ที่ให้บริการสินเชื่อด้านการเกษตรโดยตรง จึงใช้อัตราคิดลดจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ค่ะ อยู่ที่ร้อยละห้าค่ะ ต้นทุนของโครงการนะคะ ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ต้นทุนเตรียมดิน ก่อนปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์นะคะ ต้องเสียต้นทุนในการเตรียมดินเพื่อให้มีความละเอียดพร้อมสำหรับการปรับเลเซอร์ค่ะ ในการศึกษานี้นะคะกำหนดเป็น แปดร้อย บาทต่อไร่ค่ะ แล้วก็ต้นทุนการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ ที่จะจ่ายให้กับบริษัทเอกชนที่จะมาปรับให้นะคะ สามพันห้าร้อย บาทต่อไร่ค่ะ ต้นทุนรวมในการทำนานะคะ ก็นำข้อมูลมาจากตารางที่หนึ่งค่ะ ก็จะได้มูลค่าปัจจุบันสุทธิของต้นทุนเป็น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บาทค่ะ ผลประโยชน์ของโครงการนะคะ จากตารางที่หนึ่งนะคะกำหนดให้ปีแรกเป็นปีที่ดำเนินโครงการ โดยราคาที่เกษตรกรขายข้าวได้เท่ากับ แปดจุดสี่เก้า บาท และผลผลิตต่อไร่เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองหก จึงได้ผลตอบแทนเท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อย ค่ะ แล้วก็ปีที่สองถึงปีที่ห้านะคะ เออจาก จากในวิจัยของสวทนะคะ พบว่าการปลูกข้าวในปีแรกผลผลิตจะลดลงเล็กน้อย เนื่องจากหน้าดินในแปลงนาบริเวณที่ดอนถูกเกลี่ยมาอยู่ในบริเวณที่ลุ่มทำให้ดินในที่ดอนขาดธาตุอาหารในดิน เมื่อเข้าสู่ปีที่สองผลผลิตจะเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงกำหนดให้ปีที่สองถึงปีที่ห้านะคะ จึงกำหนดให้ปีที่สองถึงปีที่ห้าผลผลิตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าเก้า แล้วก็คูณกับราคาก็จะได้ หกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ค่ะ แล้วก็ นำรายได้ที่คิดจาก วัตถุประสงค์ที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ แปดสิบห้าจุดห้าแปด แล้วก็มาบวกกันเป็นผลประโยชน์ของโครงการค่ะ ได้คำนวณค่า เอ็น พี วี ออกมานะคะ ได้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งมีค่าเป็นบวก แสดงว่าโครงการทำนา AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ มีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ในการลงทุน เนื่องจากมีค่าเป็นบวกค่ะ และได้ทำการวิเคราะห์ความอ่อนไหวของโครงการนะคะ สี่ กรณี กรณีที่หนึ่งคือ ต้นทุนของโครงการเพิ่มขึ้น เนื่องจากต้นทุนรวมในการทำนาเพิ่มขึ้นร้อยละห้า และผลประโยชน์ของโครงการคงที่นะคะ จากการคำนวณนะคะ ก็ได้ค่าเป็นบวกค่ะ แสดงว่าต้นทุนรวมในการทำนาเพิ่มขึ้น โครงการก็ยังมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์อยู่ค่ะ กรณีที่สองนะคะ ให้ผลประโยชน์ลดลงเนื่องจากผลผลิตในปีที่ สองถึงห้า เพิ่มขึ้นเพียงร้อยละห้า จากกรณีพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นร้อยละสิบค่ะ กรณีสองก็เลยให้ลดลงเป็นเพิ่มขึ้นร้อยละห้า และต้นทุนของโครงการไม่เปลี่ยนแปลง จากการคำนวณนะคะ ก็เป็นได้ค่าเป็นบวกค่ะ แสดงว่าถึงแม้ว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละห้า โครงการก็ยังมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ กรณีที่สามนะคะ ผลประโยชน์ลดลงเนื่องจากผลผลิตในปีที่ สองถึงห้า เพิ่มขึ้นร้อยละห้า และต้นทุนของโครงการเพิ่มขึ้น เนื่องจากต้นทุนรวมในการทำนาเพิ่มขึ้นร้อยละห้า ผล เอ็น พี วี ก็ยังออกมาเป็นบวกค่ะ แสดงว่าถึงแม้ว่าผลผลิตจะลดลงและต้นทุนจะเพิ่มขึ้น โครงการก็ยังมีความคุ้มค่าในการลงทุนค่ะ กรณีที่สี่นะคะ ผลประโยชน์ลดลงเนื่องจากผลผลิตในปีที่ สองถึงห้า เพิ่มขึ้นร้อยละห้า และคราวนี้ให้ต้นทุนของโครงการนี้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบเลยค่ะ ก็ได้ค่าออกมา เอ็น พี วี ก็ยังเป็นบวกค่ะ แต่ว่าก็จะได้ค่า เอ็น พี วี น้อยสุดจากทุกกรณี ก็แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าโครงการนี้ ผลประโยชน์จะลดลงและต้นทุนจะเพิ่มขึ้น ก็ยังมีความคุ้มค่าในการลงทุนค่ะ ผลสรุปนะคะ ถึงแม้ว่ากำหนดให้ปัจจัยต่างๆเปลี่ยนแปลง โดยให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นร้อยละห้า หรือร้อยละสิบ และผลประโยชน์ลดลง อย่างไรก็ตาม เอ็น พี วี ก็ยังคงเป็นบวก สรุปได้ว่าการทำนาโครงการ AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ เป็นโครงการที่ได้กำไรจากการลงทุน และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำนาในรูปแบบเดิมอีกด้วย จึงมีความคุ้มค่าในการลงทุนอย่างยิ่งค่ะ วัตถุประสงค์ที่สามนะคะ แนวทางชดเชยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการปรับระดับพื้นที่ด้วยการใช้เลเซอร์ค่ะ จากผลการประเมินความคุ้มค่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ยังสามารถหาผลประโยชน์ของโครงการเพิ่มขึ้นได้อีก ได้จากการช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ เพื่อเป็นการชดเชยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ และสนับสนุนและสนับสนุนให้เกษตรกรยอมรับการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ค่ะ โดยจัดทำคาร์บอนเครดิตในโครงการ ที เวอร์ คือโครงการที่ชื่อโครงการนะคะ คือโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย ที่องค์กรองค์การบริหารการจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือ อบก.พัฒนาขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจก โดยสมัครใจและสามารถนำปริมาณที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้น เรียกว่าคาร์บอนเครดิต ไปจำหน่ายในตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจได้ค่ะ หลักเกณฑ์ของโครงการ ที เวอร์ นะคะ มี เจ็ด ขั้นตอนด้วยกันค่ะ โดยเมื่อพิจารณาถึงขอบเขตการดำเนินโครงการนะคะ การทำนาแบบ AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ ของเกษตรกรในพื้นที่ หก จังหวัดภาคกลางจำนวน หนึ่งร้อยหก ตัวอย่าง เป็นโครงการที่ก่อให้เกิดการลดหรือดูดซับก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทย อยู่ในประเภทการเกษตรค่ะ และเข้าข่ายรูปแบบโครงการแบบกลุ่มค่ะ เมื่ ผ่านขั้นตอนสุดท้ายของการพัฒนาโครงการ ที เวอร์ นะคะ คือการรับรองคาร์บอนเครดิต จึงสามารถนำปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้ไปขายให้กับผู้รับซื้อคาร์บอนเครดิตค่ะ เพื่อนำไปชดเชยกับปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกจากกิจกรรมต่างๆขององค์กร หรือผลิตภัณฑ์ หรือเหตุการณ์ เพื่อทำให้ก๊าซเรือนกระจกลดลงค่ะ และเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย นำไปชดเชยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการเสีย ค่าปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ค่ะ และจากการร่วมลงพื้นที่กับสวทนะคะ เพื่อติดตามโครงการการทำนาแบบ AWD ปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ ในจังหวัดชัยนาทและสุพรรณ ได้ทำการสัมภาษณ์กลุ่มผู้นำเกษตรกรของชุมชนนะคะ ในเรื่องการยอมรับโครงการ ที เวอร์ พบว่าผู้นำกลุ่มนะคะ มีทัศนคติที่ดีต่อโครงการ โดยเล็งเห็นถึงการสร้างรายได้เพิ่มจากการทำนา และไม่ได้ลงทุนในด้านอื่นๆ เพิ่มเพิ่มเติม จึงทำให้เกิดแรงจูงใจในการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกด้วย โดยส่วนมากการทำนาของผู้นำกลุ่มจะเป็นแปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกร ผู้นำทำอะไรเกษตรกรก็จะทำตามอะค่ะ เหมือนว่าเห็นว่าดีแล้วทำตาม ความเชื่อมั่นในผู้นำกลุ่มเกษตรกรจึงเป็นปัจจัยสำคัญให้เกษตรกรคนอื่นๆนะคะ ยอมรับโครงการ ที เวอร์ ด้วย และนี่ก็เป็นรูปภาพบรรยากาศที่ลงพื้นที่กับทางสวทค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ